ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะที่วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงจังหวะตกหลุมรักนะคะที่ช่วงนี้เห็นขึ้นหน้าฟีด TikTok แพรตลอดเลยนะคะเป็นเพลงที่น่ารักมากๆเลยวันนี้ก็เลยจะมาสอนเล่นเพลงนี้นะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยแพรก็จะสอนเป็นทั้งหมดประมาณ2 pattern ด้วยกันนะคะจะเป็น pattern ของการเกาแล้วก็ pattern ของวิธีการตีคอร์ดนะคะงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเพลงจังหวะตกหลุมรักนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะก็เพื่อนๆคนไหนที่เล่นคีย์ปกตินะคะให้จูนกีตาร์ down ลงไปครึ่งโทนนะคะไปที่คีย์ E flat นะคะส่วนแพรเนี่ยก็ปรับแบบนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องหนีบ capo เลยสำหรับเพลงนี้นะคะหลักเนี่ยแพรจะสอนเป็น2 pattern ด้วยกันจะเป็น pattern ของการเกาแล้วก็ pattern ของการตีคอร์ดนะคะอย่างละอันเนาะซึ่ง2 pattern นี้นะคะบอกเลยว่าสามารถนำไปเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะ เคกันมาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยดีกว่าค่ะจะเป็น pattern ของวิธีการเกาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแพรชอบใช้เล่นในท่อนแรกๆนะคะเดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ แค่เธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉันให้สับสนและหวั่นไหว คร่าวๆนะคะ pattern แบบแรกนะคะ pattern ของวิธีการเกาจะประมาณนี้นะคะซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะมันก็คือ มันก็คือแค่ เบส3 2 1 2 3แค่นี้เลยนะคะจะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองนะคะซึ่งเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวขึ้นวิธีการดึงสายทางด้านบนเลยนะคะว่าสายเบสนะคะให้เพื่อนเนี่ยดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ให้ทางด้านบนเลยนะคะ ถัดไปจะเป็นสาย3สาย2แล้วก็สาย1จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิธีการดึงสายของ pattern การเกานั่นเองค่ะ โอเคก็ไปที่ pattern 2อย่างรวดเร็วนะคะก็ pattern 2เนี่ยก็จะเป็น pattern ของวิธีการตีคอร์ดนะคะซึ่งหลักๆเนี่ยแพรจะชอบใช้เล่นในท่อนคอรัสนั่นเองค่ะเดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอแค่มันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ของวิธีการตีคอร์ดนะคะซึ่งวิธีการเล่น pattern หนึ่งรอบนะคะมันก็คือ มันก็จะสั้นๆแค่นี้นะคะมันก็คือลง ลงขึ้นขึ้น ประมาณนี้นะคะมันก็จะเล่น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย pattern ในหนึ่งรอบของอันเนี้ยทั้งของ pattern แรกแล้วก็ pattern ที่2เนี่ยมันจะเล่นประมาณ2รอบนะคะในห้องหนึ่งนั่นเองนะคะมันก็จะประมาณนี้อย่างเช่นเรายกตัวอย่างท่อนจังหวะตกหลุมรักนะคะเดี๋ยวให้ดู จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันจะเป็นการเล่น pattern ทั้งหมด 2 รอบนะคะ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ที่แพรจะมาใช้เล่นเพลงนี้นะคะ มันก็อาจจะมี pattern อื่นๆเสริมขึ้นมานะคะ เหมือนเดิมถ้าใครอยากเล่นตามแพร100%เนี่ยดูคอร์ดที่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็ pattern วิธีการเล่นที่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่น pattern ใด pattern หนึ่งทั้งเพลงนะคะ ก็สามารถหยิบ pattern ไหนเลยก็ได้นะคะ มันสามารถนำไปเล่นได้ทั้งเพลงทั้ง 2 อันเลยเพลงก็เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวแพรนะคะ จะพาเพื่อนเล่นนะคะตั้งแต่ท่อนแรกไปจบท่อนคอรัสนะคะ โดยใช้2 pattern ที่แพรสอนไปนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครตามแพรไม่ทันเนาะอย่าลืมกด speed ได้เลยค่ะ ไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 นะคะ แล้วก็คอร์ดเนี่ยแพรใส่ไว้แล้วทั้ง Instagram สามารถไปลองเปิดดูได้เลยนะคะ 1 2 3คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็ง กลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น เธอไปไม่เป็น ทำใจของฉันให้สับสนและหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงจังหวะตกหลุมรักนะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย